น้ำมันแพงมาตรการและสิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานมีออกมามากมาย อย่างในวันนี้ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์หนึ่งที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน แต่ใช้พลังงานจากเศษอาหารที่เหลือๆจากในครัวของเรานี่เองครับ
คุณผู้ชมคงงงใช่ไหมครับที่มีสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้พลังงานจากเศษอาหารผมอาสาพามาไขข้อข้องใจกันที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่ครับแต่เอ๊ะ มอเตอร์ไซค์คันนี้วิ่งแปลกๆนะครับหรือว่าน้ำมันหมดอ้าวจริงซะด้วย แต่ไงไม่วิ่งเข้าปั๊มมาวิ่งเข้าวิทยาลัยแทนละครับเนี่ย อ๋อที่แท้ก็เอามาเติมก๊าซจากถังนี้นี่เองคุณผู้ชมจำได้ไหมครับที่ทางรายการรู้ค่าพลังงานเคยนำเสนอเรื่องก๊าซมีเทนที่ได้จากการหมักเศษอาหารแล้วนำก๊าซนั้นมาอัดลงถังจากนั้นก็ค่อยๆนำก๊าซมาใช้หุงหาอาหารโดยทดลองใช้ที่วิทยาลัยและก็ขยับขยายไปใช้ตามบ้านเรือนยังไงล่ะครับ แต่มาวันนี้ทางทีมอาจารย์นักวิจัยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีแพร่เขาพัฒนาแล้วครับโดยนำก๊าซมีเทนที่ได้จากถังหมักเศษอาหารตัวนี้ล่ะครับมาใช้กับรถมอเตอร์ไซค์เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยแล้ววิธีการนำมาใช้จะต้องมีอะไรพิเศษกว่าที่นำไปใช้หุงต้มหรือเปล่าครับ
ส่วนของแก๊ส ที่ได้จากการหมักเนี่ยก็จะนำมา ใช้ในการหุงต้ม ซึ่งใช้ได้เลยจากการหมัก แต่ถ้าเกิดว่านำมาใช้ในรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย เราจะต้องนำมาแยกคาร์บอนไดออกไซด์ออก แล้วก็ปรับสภาพให้เป็นก๊าซที่ใช้ในรถมอเตอร์ไซค์ได้ก็คือโดยการที่ผสม LPG เข้าไปเล็กน้อย
แหม่ดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับแต่ข้อสำคัญมันอยู่ที่การแยกก๊าซนี่สิครับ ทางอาจารย์ได้คิดทำเครื่องแยกนี้ขึ้นมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของพลังงานก๊าซชีวภาพตัวนี้ซึ่งก็สามารถแยกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากก๊าซมีเทนได้ทำให้ได้ก๊าซมีเทนสูงถึง 90% ประสิทธิภาพก็คล้ายๆ NGV ที่ใช้กับแท็กซี่หรือรถเมล์ในกรุงเทพเลยล่ะครับ
แก๊สที่มาจากถังหมักจะผ่าน ตัวดักน้ำนะครับ เราเรียกว่าตัวดักน้ำซึ่งน้ำที่มากับไอน้ำเนี่ยจะควบแน่นกลายเป็นน้ำขังอยู่ในท่อนี้ ส่วนเนื้อแก๊สมีเทนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเดินทางตามท่อนี้นะครับ ผ่านฝอยเหล็กนะฮะซึ่งจะมีส่วนผสมของไฮโดรเจนซัลไฟด์นิดหน่อยนะครับที่ปนมากับแก๊สชีวภาพนะครับก็จะเหลือแก๊สมีเทนผสมคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านท่อนี้ลงมานะครับลดขนาดของท่อนะฮะ แล้วก็ผ่านสารละลายด่างเข้มข้นคาร์บอนไดออกไซด์กับมีเทนก็จะผ่านน้ำอยู่ในท่อนะฮะลอยขึ้นไปนะครับ ตัวคาร์บอนไดออกไซด์ก็ทำปฏิกิริยากับโซเดียมบวกกลายเป็นตะกอนตกไปที่ก้นถัง ส่วนแก๊สมีเทนก็จะลอยผ่านน้ำขึ้นไปอยู่ในส่วนของด้านบน ซึ่งเป็นช่องว่างเป็นแก๊ส มีเทนบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งจะสูบอัดใส่ถังรถมอเตอร์ไซค์ต่อไป
แต่จำไว้อย่างนะครับว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้จะต้องมีการดัดแปลงเครื่องยนต์บางอย่างเพื่อความเหมาะสมไม่อย่างนั้นก็ใช้ไม่ได้นะครับและข้อจำกัดอีกอย่างของรถนี้ก็คือใช้ถังบรรจุก๊าซขนาดเล็กเพราะฉะนั้นรถจะวิ่งได้แค่ประมาณ40 กิโลเมตรถ้าก๊าซหมดเมื่อไหร่ก็ต้องกลับมาเติมที่ถังหมักนะครับด้วยเหตุนี้ทางอาจารย์จึงได้พยายามปลุกจิตสำนึกให้หลายๆครัวเรือนทำถังหมักเศษอาหารใช้กันภายในบ้านตัวเองไม่ต้องเสียเงินซื้อก๊าซหุงต้มมาใช้แถมยังนำมาเติมในมอเตอร์ไซค์ได้ด้วย แล้วลองคิดดูนะครับถ้าทำกันเยอะๆเวลามอเตอร์ไซค์ก๊าซหมดที่ไหนก็สามารถเติมได้สะดวกทุกที่ทุกเวลาไงล่ะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าหากหลายฝ่ายร่วมมือร่วมใจผลิตก๊าซชีวภาพในครัวเรือนกันมากขึ้น ก็จะช่วยให้สิ่งประดิษฐ์ในวันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ใช้พลังงาน ที่ผลิตได้เองในประเทศไทยของเราลดการนำเข้าพลังงานน้ำมันจากต่างประเทศ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย